วันนี้เราได้รับอนุมัติย้ายจากบ้านเล็กเข้าบ้านใหญ่แล้วนะครับ ยายอนุมัติว่า ให้ข้าวจ้าวอ่ะ ให้ไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่ได้แล้ว อนุมัติแล้วค่อยๆเป็นค่อยไป จะได้ไม่ทะเลาะกันกับลูก ไปอยู่ไปนอนห้องแอร์บ้านหลังใหญ่ละเดี๋ยวปลดล็อกให้ เปิด ยังมาเปิดอีก ยัง ยังโอ้ยเควย อืม เฮ้ย เปิดออกมา ดังสวด ดังสวดสวดแล้ว สวด ก็บ่ออกว่ะ มันก็บ่ออก กูสวดแล้วนะ เจ้า เอาดังยู่ไหม ยุ่งจีบ่ะเอากูก็ยุ่งแล้วเนี่ยกูก็ยุ่งแล้ว มันบ่ออกโอ้ยกูอยู่จนว่าน่ะเอาเอา ทั้งยังอยู่นอนอยู่ นี่ยังไงมันนี่ นี่เปิดมาเปิด กูหยีชูนเรียบมันนี่ ยายเรียกเข้าบ้านแล้วเร็วๆเปิดให้ได้ เร็วจะเข้าไปบ้านอะไรอย่างน่ะ นี่แหมเอาดังเอาดังยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเอาดังยู่ตรงเนี้ยเนี่ยนิ้วพ่อยังเข้าเข้าผ่านไปได้เลย เอาทำทำนะ เอาเอานั่นกูเก่งตัวปะดิ มาเร็วเรียงแถวกันเลย อ้าพ่อขา แม่อีวันไปใส่ อีวัน โอ้โหตอนนี้เอ้าข้าวสากไม่อยู่นะครับทุกคนเสียใจด้วยนะครับมีแค่สามตัว ข้าวสากไปเพชรบูรณ์นะครับผมจะได้เหลือ เหลือแค่อ่าบักข้าวจ้าวกับบักข้าวเหนียวนี่แหละ <laughs> คือมึงก็มาพากูไปเที่ยวพวกเขาเนี่ย แม่บางนี้ไม่ยอมไป มาเดี๋ยวมาเร็วมา มาเร็วๆไปเข้าบ้านใหม่ แล้วครับ อีข้าวสากมัน อีนี่อีวันมันไปตะละตะแต่เพชรบูรณ์แล้วเหลืออยู่สามตัวตอนนี้
ฟังว่ามันมักเที่ยว
ฮะ
มันไปดูแลมันย่านแม่ด่ามันก็เลยเอาหมาไปนำ
อ๋อโอ้ก็เลยถิ่มส่วนสามสามสามตัวนี้ไว้
บักอันนี้ซื้อแนวขอบปากมา ใส่บัดใดมันก็เอาตีนเขี่ยออก
อืมไป เราได้ย้ายเข้าบ้านหลังใหญ่แล้วนะครับเพราะว่า
เปิดแอร์เปิดแอร์เห็นไหมเปิดแอร์
ตัดออกจากกองมรดกแล้วปะเก่ง
ปิดประตู
ให้มันหนีไปโหลด เออเออ เราได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหญ่แล้วเพราะว่า เก้งอะ มันถูกแม่ตัดออกจากหมองมรดกแล้ว
นั่งลงนอนลงนอนลง
นอนลงอยู่ในบ้าน นี่ยายให้มาอยู่ในบ้านแล้วนะครับ
บ่ต้องเข้าห้องพุ่นนะ
อีสาก
เก่งๆว่าเป็นห้องพุ่นเปิดไว้บ่เก่ง
อีสากมันไปเพชรบูรณ์แล้วครับ มันลืมมันลืมบ้านแล้วครับ อีนี่มันได้ดีแล้วมันลืมครับ อีอ้วนครับ เขา คือสิ คือสิไม่ได้เห็นมันโดนดอกเดี๋ยวนี้ จักมือแม่ ไม่ได้เห็นมันจักมืออีข้าวสาก
โอ้ยสิบ่สองสามมืออยู่บ่
โอ้ไม่ได้เห็นอีอ้วนโดนเลย
มันเข้าห้องพุ่นนี่นี่มันเคยเข้ากันเก่งบ่เห็น
โอ้ยคือสีเหงาแต่ว่าบัดนี้ ปาดบัดนี้ อีสากมาอยู่หรือคือสีเหงาแต่ว่า
ออกมา เร็ว
อิหยัง
เข้าห้องนี้มันเคยเข้ามานอนแล้วเข้ามา ไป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 ห้องนี้ไม่มีใครอยู่
<laughs> โอ้
ไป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 
เอา นี่แหละครับ
เอาประตูบ่ปิดคุณน่ะเปิดแอร์แล้ว
เริ่มจากการเข้ามาอยู่บ้านแล้วนะอย่าอนุญาตแล้ววันนี้ได้อนุญาตแล้วนะ
อนุญาตจ้ะ